สวัสดีชาวเน็ตวันนี้จะพามาเล่นเกม Medusa ของค่าย PG นะ ไงก็ฝากติดตามเฮียช้างด้วย มาเริ่มกันเลย ทุน 120 บาทนะ ปั่นตาละ 9 บาท 30 รอบเหมือนเดิมมาถึงเข้า free spin เลยฮะ โอ้โห มาเริ่ม โอ้โห เริ่มถ้าแบบ มีหน้าคนอะไรของมันน่ะ ถึง 12 อันก็จะได้ 27 บาทฟรีนะ เห็นไหมมันสะสมไป มารางวัลก้อนโตอันแรกเลยฮะ ต้องอย่างนี้ดีวะ เข้ามา 121 บาท โอเค ไป ต่อไป ปั่นต่อไป เนี่ยเห็นไหมมันสะสมไปเรื่อยๆ มาวาย3ตัว Medusa เป็นไง มีให้ไหม อีกเท่าไหร่วะ 31 บาท พ่นวายมาเรื่อยๆ Medusa เสกวายมา รางวัลก้อนโตเท่าไหร่วะ63 บาท โอ้โห นี่เห็นไหมถ้ามันเกินละมันก็ ดูก่อนมันได้เงินเท่าไหร่นี่เอาเงินมาบวกอีก27 บาทเมื่อกี้ มา นะฮะ52 บาทเนี่ย ถ้าถึง24ตัวก็ บวกอีก45บวกเข้าไปก่อน รางวัลก้อนโตเท่าไหร่169 บาท มา รอบนี้เข้า free spin ดีเว้ย เข้าแต่แรกๆด้วยมา เป็นไงมั่ง โอ้โหไม่ติดว่ะเอาบวกอันนี้ไปก่อนเหลืออีก3ตัวได้ฟรี45 บาทนะ Medusa พ่นวายมาเยอะๆไอ้ห่า ทะลุแล้วเห็นไหมปลดล็อกแล้วอันนั้นอ่ะ อีกเท่าไหร่64บวกอีก45เป็นเท่าไหร่100นิดๆอ่ะ110มั้ง109 บาทโอ้โห เหลืออีก2ครั้งเว้ย พ่นวายมาอีก มาอีกไหมมาอยู่แล้วแบบเนี้ย รางวัลก้อนโตอีกเท่าไหร่ ดูดิ โอ้โห130 บาทแหมไม่ธรรมดาเลยเว้ย พี่ Medusa รอบสุดท้ายเอาปังๆหน่อยโอ้ไม่มีว่ะเดี๋ยวก็ไม่ถึง มี6 บาท เงินรางวัลรวมเท่าไหร่วะ โอ้699.90โอ้แม่ง700อ่ะไอ้ห่า มา ปั่นต่อไปเหลือ27รอบ เป็นไงมั่งโอ้โห เริ่มเน่าว่ะ เอา เริ่มเน่าเฮ้ย โอ้โห ส่งเป็นไงมั่งวะ เงียบเลยว่ะ วันใหญ่เอาได้เท่าไหร่วะ เอาทำไมเสียงแม่งค้างเอา ช่างมันละวะ ไปปั่นต่อไปฮะ อย่ามาค้างเว้ย โอ้โห เสียงรัวยาวเลยเฮีย อ้าว เกมแม่งเอ๋อว่ะ โอ้โห ช่างมัน ปั่นไปก่อนนี้ ไม่สนใจแม่ง ไปไป โอ้โห มาโพไซดอน โอ้โหเสียงเกมค้างว่ะ เสียงแม่งตื่นเต้นตลอดเวลา โอ้ ไอตอนนี้มีเท่าไหร่วะ885มาเพิ่มเงิน8 บาท ไป30 รอบโอ้โห เหี้ยเสียงเพลงมึงตื่นเต้นไปตลอดเอาเสียงแม่งวนมาอย่างเดิมเลยวะ เกมกำลังติดบั๊กหรือเปล่าวะ ชาวเน็ตคิดว่าไงเนี่ย โอ้โห เหี้ยติดบั๊กก็ให้กูได้เงินก่อนเถอะไอ้ห่า เฮ้ย เสียงมึงจะค้างไปไหนเนี่ย โอ้โห ลดเสียงมันหน่อยได้ไหมเนี่ย เอาช่างแม่งค้างก็ค้างไงฮะ จบคลิปก็นั่นละ โอ้ รีวิวตลอดมาสเก็ตเชอร์โอ้โหไม่มาโอ้โห น้องสาวสวยลุ้นช่วยพี่หน่อย ไอ้ห่าหลังๆแดกกูคืนนะไอ้เหี้ย โอ้โหตั้งแต่เสียงเพลงค้างแดกกูจังเลยฮะ โอ้ มาปั่นอีก10 รอบไป ได้สักพันนึงไปเลยไอ้เหี้ย ทานเสียงมัน แม่งเกมเสือกมีบั๊กไอ้ห่าตอนกูอัดคลิปกับมีบั๊ก โอ้โห มึงไม่สงสัยสงสารนักพากย์เลยเหี้ย รางวัลก้อนโตเท่าไหร่900ไม่เป็นไรฟังได้ทั้งวันน่ะ เฮ้ยเสียงหายแล้วอ่ะ ชาวเน็ต กลับมาเป็นแบบเดิมนะไอ้เหี้ย ต้องซ้ำ ดูทิศทางหน่อย แจกกูหรือเปล่า โอ้เสียงหายตื่นเต้นไม่มีรางวัลใหญ่แล้วมั้งไอ้เหี้ยกูว่า มา scatter โอ้โห น้องสาวสวยช่วยพี่อีกหน่อยอีกรอบนึงโอ้โหไอ้ห่า แทบไม่เหลืออะไรแล้วนะเนี่ย มา อีก10 รอบมันอาจจะมา ไม่มาเฮียแม่งจะเลิกแล้วเฮียว่า โอ้ไม่น่ามาจริงว่ะ เริ่มไม่แจกแล้วว่ะ เราต้องแบบ โอ้โห โอ้โห ไอ้ห่า ยาวเลยเฮีย โอ้โห เฮียว่าไม่น่าไหวนะเอ๊ะเหลืองไว้ต่อวะ ชาวเน็ตคิดว่าไงวะแม่ง แต่แบบนี้916ก็ตีเป็น920แล้วก็ได้อยู่ ประมาณ800ก็โอเคนะเฮียว่าพอดีกว่าเจอกันคลิปหน้าชาวเน็ตสวัสดี